หญ้าก็หลายนะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้สาวแหล่ได้เซิร์กเฮ็ดงานเลยเด้อจ้ะ
สวัสดีจ้าทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับ <laughs> มื้อนี้สาวแหล่แต่งตัวให้ลูกเพราะว่าจะพาลูกๆไปหลังบ้านเนาะจ้ะพี่น้องจะไปสวนสตรอเบอรี่แล้วก็จะไปเฮ็ดแปลงผักเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็จะถอนหญ้าที่สวนสตรอเบอรี่นำจ้ะพี่น้องเพราะว่าสตรอเบอรี่เขาขึ้นแล้วเนาะแต่ว่าหญ้านี่หลาย
เพราะว่าสาวแหล่จะไปถอนหญ้าแล้วก็มองถอนหญ้าอยู่มองสตรอเบอรี่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็มองเดินนั่นที่สาวแหล่เคยปลูกผักสาวแหล่ก็สิไปเฮ็ดเป็นแปลงผักจ้ะเพราะว่ามีเม็ดผักอยู่เนาะเหลือแต่ปีกายนี่สาวแหล่ก็เลยจะไปเฮ็ดแปลงผักแล้วก็ปลูกผักเนาะพี่น้อง บักลาสิไปซอยแม่ถอนหญ้าอยู่สวนสตรอเบอรี่บ่ลูก
Need for do more, but him not fall out.
ไปไปเอลิน่ายัง
Nei, jeg gjør det.
เอาไปสินะ
There's some mosquito there, but not that much.
โอ้ยสิอยู่น้องลงคลองได้น่ะนะฮะอันนี้ไม่ตัดออกนะจ๊ะพี่น้องท่านได้ขนไปถิ่มอยู่เพราะว่าตัดออกจากหมองนั้นเนาะเพราะว่าคันเฮาบ่ตัดออกนะเฮาสิบ่เห็นวิวจ้ะแล้วมันสูงนำกำลังขึ้นงามเลยจ้ะพี่น้องอีกไม่กี่เดือนก็สิเป็นหมากแล้วเนาะกำลังขึ้นสวยเลยนะแต่ว่าหญ้าหลายไหลเขาก็ไหลจ้ะพี่น้องนี่นะในร่องนี่ที่ว่าจงไว้ไถยางเนาะไหลเขาขึ้นเต็มเลยหมองนี่สาวแหลกก็สิเฮ็ดแปลงผักจ้ะ มายอบปุ๊บโอ้แดนมาฟินนะไม่ได้เออลักถอยไปลูกถอยออกจากกล้องแม่ไหม
Ja, det er spaden din, Elina. Den må ligge der, den. Så kommer pappa kjørende med gressklipperen. Small for the logo, men det her.
หญ้าก็หลายครับพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้นะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่ได้เซิร์กเฮ็ดงานเลยเด้อจ้ะ เซิร์กสมัครงานเนาะ แต่ว่าต้องถ่าให้เขาตอบก่อน เพราะว่าเฮาเซิร์กไป เขาก็ต้องหาก่อน เพราะว่าเซิร์กนำนาบเนาะ ให้นาบหาให้ อุ้ย เขากำลังเป็นอันนั้นแล้ว โอ้ย สาวแหล่บ่เห็น กำลังเป็นดอก เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเป็นหมากแล้ว นี่ ฮะ แม่ถอนหญ้าลูก จักหน่อยอีหล่าก็สิได้กินแล้ว ได้เก็บกินแล้ว เพราะว่าเฮาเซิร์กสมัครงานแล้ว เฮาก็ต้องถ่าให้เขาตอบรับเนาะ ว่าหม่องใดที่จะให้เฮาไปเฮ็ด เพราะว่าเฮาเซิร์กกับหลวงจั่งซี้นะ เขาจะมี เฮาเซิร์กกับนาบจั่งซี้ เขาจะมีให้เฮาเลือกว่าเฮาสิเฮ็ดงานหม่องใด หรือว่าเขาจะเป็นคนหาให้เฮาจั่งซี้นะ เป็นคนหางานให้ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดจั่งซี้ ก็ขึ้นอยู่กับเฮาว่างานอันนี้เฮาสิเฮ็ดบ่ แต่ว่าสาวแหล่ได้เซิร์กเฮ็ดงานแล้ว อย่าเฮ็ดมาทางพี้แม่ลูก เคลียร์ไปทางพุ้น ติดๆ อันเนี้ย <laughs> บักหล่านั่งเบิ่ง ให้กำลังใจแม่บ่ลูก ไคอยู่หญ้านี่มันถอนง่ายอยู่จ้ะพี่น้อง มันเป็นเครือเนี่ย ดึงออก แต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่แล้วดอกวะ ถอนหญ้า หญ้าหลายโพด
Jeg bare går og henter bøtta og er oppe der.
Ja. Ta den rosa bøtta.
Bøtta kunne
Ja, så hente den rosa. For det er rosa bøtta.
Mygg!
Ikke farlig. Gå og hente den rosa bøtta di. Den er der.
Hvorfor den er mye mygg der? Der er hull.
ไหลเขาหลายหลายพี่น้อง ไหลสตรอเบอรี่หลาย บักหลายอยู่นั่นนะลูก แม่ถอนหญ้าสตรอเบอรี่เกิน
Hva du så? Hva du så?
แม่ถอนหญ้าลูก แม่บ่ได้เห็นหยัง เห็นแต่ต้นสตรอเบอรี่กับหญ้า ถอนหญ้าได้แล้วสาวแหล่ค่อยสิพรวนดินจักหน่อย แล้วก็เอาปุ๋ยมาลงพี่น้อง เอาฮอร์โมน บ่แม่นปุ๋ยดอก ฮอร์โมน
Pass på ikke tråkke på jordbærplanta da. Du graver der. Du graver der.
Blom jordbær snart kom ut og fordi jeg ser den. สาวแหล่บอกแล้วว่าดอกสตรอเบอรี่กำลังขึ้น หลังจากนั้นก็สิเป็นหมากเนาะพี่น้อง
Ja, nei.
Den, jeg ser in den.
Ja.
Oi, mamma.
Ja, think they can start come early this year. I see have come so much baby plants too.
Yeah.
อยากมีหม่องขยายเด้เนาะพี่น้อง เพราะว่าปีกายนี่สาวแหล่ว่าสิไปเช่าที่เพิ่น บัดทีนี้มันไกลแหม เช่าที่เพิ่นปลูกสวนสตรอเบอรี่มันไกลบ้าน และอีกอย่างหนึ่ง มันต้องมีอันเนี่ย เครื่องอันนั้น อันนั้นเนาะ เขาเอิ้นหยัง เครื่องอันนั้น น้ำเอามาหดจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ได้เช่า ก็เลยบ่ได้เฮ็ด แต่ก็สิเฮ็ดงานประจำเอา แล้วก็เก็บหมากไม้ถ่า
Jeg har gjøre der. Så bare jeg gjøre det der før.
เฮาเสิร์ชจั่งซี้
Jeg gjøre det der før.
เฮาก็บ่รู้เด้จ้ะพี่น้องว่า
Jeg gjøre det der før.
เฮาสิได้เฮ็ดงานตอนใด เพราะว่าต้องถ่าก่อนเนาะ
Jeg må synge nå der.
เพราะว่าคนที่จะหางานให้เฮานะ เขาก็สิเอิ้นเฮาไปคุยก่อน คันมีหม่องใดที่เขารับสมัครจั่งซี้ ก็สิเอิ้นเฮาไปคุย แต่สาวแหล่ก็สิบอกเพิ่นว่าเฮามีลูกน้อย เฮาก็สิขอเฮ็ดเฉพาะช่วงที่ลูกไปศูนย์เด็กเล็ก เพราะว่าเฮ็ดงานเข้ากะบ่ได้ มีลูกน้อย ไห้แล้วจ้ะพี่น้อง สาวแหล่เอาลูกขึ้นไปนอนกัน ทันได้แล้วฮอดร่องอยู่ ปะปะปะ บักหล่าขึ้นไปนอนปะลูกปะ โอ้ โอ้ บัดเอาลูกมานอนกินข้าวแล้วว่าสิไปถอนหญ้าต่อ ฝนตกรินน่ะจ้ะพี่น้อง เอลีน่ามาแม่นะ ฝนตกรินแล้ว มา เข้ามา มันสิบ่สำบาย มาแม่ แฮงเป็นหวัดอยู่ เข้ามาเร็วๆ หล่าคือบ่นอนลูก แต่แม่เอานอนเนาะ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า เอาคนหน่อยอาบน้ำนอนกันพี่น้อง